ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่ 7.2 นะครับ สรุปผล การดำเนินงานด้านนิติบัญญัติของวุฒิสภา สมัยประชุมสามัญ ประจำปีครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ 12 ธันวาคม พ.ศ. 2566 ถึง 9 เมษายน 2567 ขอโทษนะ 2567 ท่านสมาชิกครับ โดยที่การประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะสิ้นสุดสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่สอง ผมจึงขอสรุปผลการดำเนินงานของที่ประชุมวุฒิสภา ตลอดสมัยประชุมนี้ดังนี้นะครับ สรุปผลการดำเนินงานด้านนิติบัญญัติของวุฒิสภา สมัยสามัญ ประจำปีครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ 12 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 9 เมษายน 2567 มีการประชุมวุฒิสภา จำนวน 33 ครั้ง ใช้เวลาในการประชุม 213 ชั่วโมง 40 นาที โดยประมาณ มีการปรึกษาหารือก่อนเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุม ตามข้อบังคับข้อ 18 จำนวน 17 ครั้ง มีสมาชิกขอปรึกษาหารือ จำนวน 230 เรื่อง ใช้เวลาในการปรึกษาหารือ 17 ชั่วโมง 40 นาที ผลการดำเนินงานด้านกฎหมาย ร่างพระราชบัญญัติ วุฒิสภาเห็นชอบด้วยกับสภาผู้แทนราษฎร จำนวน1ฉบับ อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการ จำนวน2ฉบับ ผลการดำเนินงานด้านกระทู้ถาม มีกระทู้ถามที่รับมาดำเนินการ จำนวน 73 กระทู้ กระทู้ถามด้วยวาจาจำนวน 21 กระทู้ ตอบแล้วจำนวน 7 กระทู้ ตกไป จำนวน 14 กระทู้ กระทู้ถามเป็นหนังสือ จำนวน 52 กระทู้ กระทู้ถามที่ขอให้ตอบในที่ประชุม จำนวน 17 กระทู้ ตอบแล้ว จำนวน 9 กระทู้ ค้างตอบจำนวน 6 กระทู้ ตกไป จำนวน 2 กระทู้ กระทู้ถามที่ขอให้ตอบในราชกิจจานุเบกษา จำนวน 35 กระทู้ ตอบแล้ว 16 กระทู้ รอตอบ 19 กระทู้ ผลการดำเนินงานด้านอื่นๆ พิจารณาเลือกหรือให้ความเห็นชอบบุคคล ให้ดำรงตำแหน่งใดๆ ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ หรือกฎหมายอื่น จำนวน 10 ครั้ง อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการสามัญ เพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติ และพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลผู้รับการเสนอชื่อ จำนวน1ตำแหน่ง พิจารณารายงานการพิจารณาศึกษาของคณะกรรมาธิการ จำนวน 114 เรื่อง พิจารณารายงานประจำปีของหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆจำนวน 33 เรื่อง พิจารณายติ เรื่องขอเสนอยติ เปิดอภิปรายทั่วไป ในวุฒิสภา เพื่อให้คณะรัฐมนตรีแถลงข้อเท็จจริงหรือชี้แจงปัญหาสำคัญ เกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน โดยไม่มีการลงมติ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 มาตรา 153 จำนวน1เรื่อง ตั้งกรรมาธิการสามัญประจำวุฒิสภา และกรรมาธิการวิสามัญแทนตำแหน่งที่ว่าง จำนวน 12 ครั้ง จบการพิจารณาระเบียบวาระที่ 7.2